ในเมื่อพวกเธอมาแล้วพวกเธออยากได้คะแนนจิตวิจัยเพิ่มไหม
ค่ะ
อยากครับ
ทำไมผอ.ไม่ให้เรา ทำความสะอาดห้องเดียวกับรุทอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อี ทำไมแตกอ่ะ
แพ้
ใช่ เราเอง คิดถึงเราเหรอ
แพ้ คิดถึงสิ ทำไมจะไม่คิดถึงล่ะ
หืม เปียกหล่อเซ็กซี่มากเลยอะรุท
ใครคว้างมาวะ ใครอ่ะ
ใครอ่ะ คืออะไรอะออสการ์
นั่งลงแล้วก็เอานี่ไป
เอาไว้ทำอะไรหรอ
เอาไว้ปิดตา
ปิดตา แล้วยังไงต่อเหรอออสการ์
พวกเธอแค่นั่งเฉยๆ ส่วนที่เหลือจัดการเอง
ใครอะบัว ที่มันเอาผ้าเจ็ดสีมาแกล้งเราเนี่ย มันหลอนนะ แพรเอางี้กัน เธอกลับไปรอที่ห้องก่อน เดี๋ยวฉันไปดูเอง เธอเป็นคนแกล้งพวกเราใช่ปะ
แกล้งอะไรในหลักฐาน
ก็นี่ไง ฟุตบอลในมือเธอ
ลูกบอลใครๆก็มี อย่ามาใส่ร้ายดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่น่าแพ้แพ้ช่วยแกได้หน่อยช่วยด้วยก่อนแล้วใช่ไหมช่วยด้วยช่วยด้วยต้องเดินมาน่ะ เฮ้ยทำไมมันอยู่อย่างนี้เนี่ย
หรือว่ามันไปที่ที่ตั้นชอบไป
ที่ไหนอะ
เออตามมาหน่อย ที่นี่ก็ไม่อยู่อ่ะ
หรือว่า เราจะกลับไปชอบอะไรตั้นอีกแล้วอะเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยก็ได้ แพ้ ทำอะไรอ่ะ แพ้ ทำอะไรอ่ะ
ปล่อยดิแพ้ปล่อย ปล่อยปล่อยดิจะจับมือเราทำไมเนี่ย
เอ้า แก ทำไมไม่มีใครเลยอ่ะ
ห้องมืดอย่างเงี้ย
ใช่ เห็นไฟก็ไม่เปิด
เออ ใช่ แล้วทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย แล้วทุกคนหายไปไหนหมดอ่ะพี่นา
ไม่รู้อ่ะรู้ว่าทุกคนอยู่ที่สนาม เดินไปดูไหม
เออ ไป
เอ้า
สวัสดีค่ะ
เอ้าแล้วพวกเธอมาโรงเรียนทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็ผมมาเรียนครับผอเนี่ย วันนี้ผมอุตส่าห์มาไม่สายนะครับเนี่ย
อ๋อ อุตส่าห์มาไม่สายเนาะ เป็นบุญคุณมากเลย เธอเป็นหน้าที่เลยที่ต้องมาเรียนให้ตรงเวลา อ่ะ นี่พวกเธอจะไปไหนกัน
จะไปหาเพื่อนที่สนามกันนะคะ เพื่อนๆน่าจะอยู่ที่สนามเนาะ
ไม่มีใครมาหรอกวันนี้มีแต่พวกเธอ3 คนนั่นแหละที่มา
เอ้า
ทำไมอะครับ
ก็วันนี้วันหยุดชดเชยไงพวกเธอไม่รู้เรื่องเลยเหรอไม่มาสายวันก่อนก็ไม่มา ไม่มีใครไลน์บอกเลยไงแล้วเธอก็เหมือนกันมาทุกวันสงสัยไม่ตั้งใจฟังนะเนี่ย
โหยแกไม่เห็นบอกฉันเลยที่ตอนกลางคืนนะยังส่งสติกเกอร์หัวใจมาหาฉันอยู่ได้แล้วเวลาเรียนแบบนี้ไม่เห็นบอกฉันเลย
โอ้ยแกฉันก็ลืมไงฉันก็เลยมานี่ไง
โหแกก็บอกสักนิดก็ได้
ก็ฉัน
อยู่ทะเลาะกันเถอะ
ลืมไง
ผอ.ครับถ้าวันนี้ไม่มีเรียนอ่ะพวกผมขอตัวกลับนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว จะรีบไปไหน ไหนๆก็มาแล้วนี่ตามผอ.มานี่
ไปไหนแก
ไม่รู้ โอ้ยอยากกลับบ้าน
ในเมื่อพวกเธอมาแล้วพวกเธออยากได้คะแนนจิตพิสัยเพิ่มไหม
ค่ะ
อยากครับ
โดยเฉพาะเธอ คะแนนจิตพิสัยเธอจะหมดอยู่แล้ว นะ เอาเป็นว่าวันนี้มีทางเพิ่มคะแนนพวกเธอคือวันนี้ผอ.อยู่เวรมีหน้าที่หลายอย่างซึ่งผอ.จะกระจายหน้าที่นี้ให้พวกเธอ ให้พวกเธอได้ทำความดีเพื่อคะแนนจิตพิสัย งานง่ายๆสบายๆช่วยทำความสะอาดโรงเรียน
ข้อสองโรงเรียน
โดยผอ.จะแบ่งพวกเธอไปสามที่นั่นแหละ3 คนอ่ะเธอ ทำความสะอาดห้องสมุดจัดหนังสือให้เรียบร้อยเอาหนังสือขึ้นชั้นให้เรียบร้อยปัดกวาดฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยทุกอย่างเลย นะตั้งใจหน่อยคะแนนน้อยต้องพยายามหน่อย ส่วนเธออาน่า ห้องเรียนแล้วกันทำความสะอาดห้องเรียนลบกระดานลบแล้ว อาน่าห้องเรียนแล้วกัน จัดโต๊ะทำความสะอาดเช็ดกระจกห้องเรียนให้เรียบร้อยนะ
ได้ค่ะ
ส่วนรุด
คะแนนเต็มแล้วค่ะที่พี่ใส่
ใช่ พอดีชักโครกก็ส้วมเต็มพอดีเลยเธอทำว่าห้องน้ำแล้วกันนะ
ห้องน้ำเหรอครับ
ใช่มันเต็ม เหมาะคะแนนเต็มเหมือนเธอเลย ฝากด้วยแล้วกัน นะ ในเมื่อเข้าใจหน้าที่แล้วแยกย้ายทำงานได้ไป
ครับ
เก่งไปขัดส้วมอ่ะ
โอ้ย
สลับไหม
ไม่เอา ห้องฉันก็ต้องกว้างดูดิ
รู้นี้น่าจะลาเรียนไปดีกว่า มาเร็ว
อย่ามาโทษฉันนะ โอ้ย น่าเบื่อจริงๆทำไมผอ.ไม่ให้เรา ทำความสะอาดห้องเดียวกับรุทอ่ะ มาดูดิ โต๊ะอย่างเละแต่ถ้ามีรุทช่วยอ่ะ กับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเราก็น่าจะดี แต่วันนี้ไม่ได้เรียนนี่ ถ้าเรารีบจัดโต๊ะ พื้นก็สะอาดอยู่ เราจะได้มีเวลาว่างแล้วก็ ไปหารุทดีกว่า จัดโต๊ะก่อนเลย พื้น กวาดนิดๆหน่อยๆก็ได้เนาะ เฮ้ย จะว่าไปพื้นก็ไม่ได้สกปรกอะไรนี่ หรือว่ามันจะชิ่งไปหารุดดีนะผอ.คงไม่รู้หรอกมั้ง ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
โอ้ อะไรวะต้องมาจากห้องสมุดอีกละโอ้โห หนังสือโคตรเยอะเลยโอ้โห ใครหยิบหนังสือไม่เก็บวะทำก็ทำวะ โอ้โห ทำไมหนักจังวะ คิดถึงแพรจัง โอ้หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้เจอวันนี้ไม่ได้เจออีกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่หน้าแพรเต็มไปหมดเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้าทำไมมีแต่หน้าแพรอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เราเป็นบ้าแล้วเนี่ยทำไมเรามองทุกอย่างเป็นหน้าแพรวะนี่ก็แพรนี่ก็แพรและนี่ก็แพรอีกโอ้โห อะไรวะเนี่ย แพร
ใช่ เราเอง คิดถึงเราเหรอ
แพร คิดถึงสิ ทำไมจะไม่คิดถึงล่ะ
โอ้ย รู้นี้ไม่น่ามาโรงเรียนเลย พี่หน้าก็ไม่เห็นบอกเลยว่าวันนี้หยุดเรียน โอ้ย ผออะไรเนี่ยมาให้ฉันขัดโถส้วมวะ โอ้โห โหดูสิโอ้ทำไมเป็นสกปรกแบบนี้เนี่ย อี ผอนะผอให้ฉันมาขัดโถส้วม รีบๆทำดีกว่า จะได้ไปหาไตตัน
ดูดีกว่า อี อะไรแตกอ่ะ โอ๊ยแกก็ว่าใส่น้ำลงก่อนดิ แกต้องปิดวาล์วน้ำก่ นวาวน้ำ
แกแล้วมันอยู่ตรงไหนอะแก
โอ๊ยเดี๋ยวฉันเปลี่ยนก็ได้ <laughs> ดูแกสิเปียกเลยอ่ะ
ก็แกมาช่วยช้าดูดิ
หืมเปียกหล่อเซ็กซี่มากเลยอะรุธ เออแกเปียกหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันเอาทิชชู่ฉันให้นะ
โอ้ยแกเปียกหมดแล้วเนี่ย
มา
โอ้ยแก กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ โอ้ยแกทำไมกลิ่นมันเหม็นแบบนี้อาน่านี่แกเอามาจากไหนอ่ะ
ไม่เนาะ เออฉันหยิบมาจากถังขยะอะ
แก นี่แกเอากระดาษทิชชู่จากขยะเนี่ยนะกูว่าอยู่ว่าทำไมได้กลิ่นขี้กลิ่นเยี่ยว โอ๊ยเดี๋ยวฉันไปล้างหน้าก่อนนะแกไม่รู้สิวฉันจะขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวแกทำความสะอาดห้องน้ำต่อเลย
รุท เรามีอะไรจะบอกเธออะ
อะไรหรอ เฮ้ย หรือว่าไตตันจะมาสารภาพรักเรา
เสียงตุ๊กแกเหรอวะอยู่แถวไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเลยเร็วไม่เอาไม่กล้าไม่กล้า เร็ว
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่พวกแกจะมากเกินไปปะ
โหแกไม่เห็นบอกฉัน
มึงเป็นคนจริงเหรอ
อะไรเป็นอะไรอะโหแกไม่เห็นบอกฉันเลย ที่ตอนกลางคืนนะยังมาส่งสติ๊กเกอร์หัวใจมาให้ฉันบ่อยตาย ลิ้นเป็นไรวะ
พูดในใจเหรอ อุ้ยเปียกแต่ก็ยังหล่อนะ
นี่ก็บอกให้พูดในใจ
เอาเหรอ
แต่ก็พูดออกมาเลยกูงงมากถามจะเพื่อ นะในใจ